เดินหน้าปรับโฉมครั้งยิ่งใหญ่สำหรับ Paradise Park นะคะศูนย์การค้าในเครือ MBK ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ใหม่นะคะ Living in Harmony ใส่ใจการใช้ชีวิตกินดีอยู่ดีสุขภาพดีภายในงาน Paradise Park Good Life Celebration นะคะไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากคุณต่อศักดิ์นะคะประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณวิจักษณ์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้อำนวยการ คุณสมพลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจศูนย์การค้าบริษัท MBK จำกัดมหาชน มาร่วมพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะพร้อมด้วยพันธมิตรหน่วยงานภาครัฐ พันธมิตรทางธุรกิจ ผู้ประกอบการร้านค้านะคะดาราและก็ศิลปินชื่อดัง อย่างหนุ่มบอยพีชเมเกอร์นะคะสาวเจี๊ยบพิจิตตา และก็คุณหมอเจี๊ยบลลนานะคะเข้าร่วมงาน และร่วมเผยถึงเคล็ดลับการใช้ชีวิตแบบ Good Life ของแต่ละคนให้ได้ทราบกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับวันนี้ผมในนามของ MBK Group นะครับก็ได้มีโอกาสมาเปิดโฉมใหม่ของห้าง Paradise Park นะครับห้าง Paradise Park เนี่ยเป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าใน MBK Group นะครับเราได้ปรับโฉมใหม่ในรอบ 13 ปีนะครับใช้งบลงทุนกว่าพันล้านนะครับโดยเราปรับคอนเซปต์ใหม่เป็นคอนเซปต์ Living in Harmony นะครับคือเราจะเน้น การกินดีอยู่ดีสุขภาพดีตามเทรนด์ของสังคมไทยซึ่งเน้นเรื่องสุขภาพเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ในห้างเนี่ยนอกจากเราจะมีร้านอาหารครบแล้วก็มี ส่วนสินค้าอย่างอื่นที่ครบถ้วนตามทุก segment แล้วเนี่ยนะครับเราได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับจัดตั้งศูนย์สุขภาพครบวงจรนะครับชื่อรามาธิบดี Health Space นะครับอยู่ชั้น 3 ห้าง Paradise Park นะครับในศูนย์สุขภาพครบวงจรเนี่ยนะครับก็มีบริการทางการแพทย์ครบถ้วนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยห้าง Paradise Park เนี่ยการเดินทางก็สะดวกมากนะครับมีรถไฟฟ้า MRT สีเหลืองนะครับสามารถลงได้ที่สถานีสวนหลวงร.9 นะครับทางออก 2 นะครับผมก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมครับผมขอบพระคุณมากครับ Paradise Park ของเราเนี่ยนะครับเป็นศูนย์การค้าที่รวบรวมสินค้าทุกประเภทครบวงจรทั้งหมดเลยนะครับทั้งแฟชั่นจิวเวลรี่แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหมดนะครับก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านมาแล้วก็สามารถช้อปปิ้งได้ครบถ้วนทุกความต้องการครับผมครับ
ใช่ครับยิ่งใกล้บ้านด้วยครับ อยู่ตรงกรุงเทพกรีฑานี่เองครับใกล้ๆก็คิดว่าน่าจะพามาใช้ชีวิตที่นี่ชอบตรงที่มีแบบยังไหวคลับเนี่ยเพราะคุณแม่ชอบสันทนาการมากเลยนะครับ
ครับ
ก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
มา ใช่แล้วก็จริงๆคือสามารถมาที่นี่แล้วจบได้หมด ทั้งครอบครัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่าจะเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นผู้ใหญ่อะครับได้หมดเลยครับ
จริงๆ นอกจาก พันธมิตรทางการค้าที่เปิดร้านค้าที่นี่เยอะแล้วเนี่ยทีมงานเนี่ยเรายังมีกิจกรรมทางการตลาด อยู่ตลอดเวลานะครับ ยังไหวคลับเป็นกิจกรรมหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีเพื่อนแล้วก็มีกิจกรรมนะครับจริงๆเรายังมีการร่วมมือกับเขตประเวศอย่างเงี้ยนะครับสนับสนุนเรื่องทักษะทางการทำมาหากินนะครับสนับสนุนให้ประชาชนแถวนี้มีอาชีพด้วยครับก็อยากจะเรียนเชิญให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ
อย่างที่จะบอกนะว่าห้างนี้คือบอกจริงว่าเป็นห้างที่อยู่ในใจเจี๊ยบและเชื่อว่าจะอยู่ในใจทุกคนเพราะว่าเป็นห้างที่ครบจบที่เดียวและครบวงจรแล้วก็ครบทุกเพศทุกวัยจริงๆ ไม่ว่าจะพาลูกหลานมาเรียนพิเศษพามาช้อปปิ้งแล้วก็มากินอาหารดีๆ แล้วตรวจสุขภาพ เรื่องสุขภาพเนี่ยถึงขั้นเป็นศูนย์สุขภาพที่ได้รับมาตรฐานจากทางโรงพยาบาลรามาธิบดีถึงขั้นโรงเรียนแพทย์เพราะฉะนั้นมั่นใจในคุณภาพและทีมบุคลากรอยู่แล้วส่วนนั้น นอกจากที่จะครบถ้วนขนาดนั้นยังมีบริการด้านสุขภาพอย่างอื่นอีก ไม่ว่าจะทำฟันความสวยงามหรือใดๆอย่างนี้นะคะยังมีกิจกรรมนวดแล้วก็อย่างที่บอกว่ายังมียังไหวคลับ ซึ่งเชื่อว่ากิจกรรมดีๆเนี่ยเริ่มต้นได้ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีจากคนในครอบครัว อย่างเช่นเนี้ยเราพาครอบครัวมาคือเวลาเรามาห้างหรือว่ามาทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเราอยากมากับคนที่เรารัก ซึ่งบางทีเนี่ยพอเราเกิดอายุหรือคนละเพศคนละวัยอย่างเงี้ยบางทีมันไปกันไม่ได้ แต่ที่นี่สามารถทำให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยเชื่อมถึงกันทำให้มีความสุขร่วมกัน
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทั้งความสัมพันธ์ที่ดีก็ทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี ซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ของทางพาราไดซ์พาร์คเลย
ครับอยากเสริมหมอเจี๊ยบนิดเดียวครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยเราอยากจะไปหาคุณหมอที่รามาเราต้องไปที่พญาไท รถติดมากไม่มีที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวนี้มาที่ Paradise เนี่ยครับเราเจอรามาเลยนะครับแล้วก็สถานที่สะดวกมากนะครับแล้วก็มาเสร็จปุ๊บมา8โมงเช้าเจาะเลือดปุ๊บช้อปปิ้งต่อแล้วก็ไปหาคุณหมอต่อเพราะฉะนั้นเนี่ย จะสะดวกมากเลยนะครับสำหรับการคนที่จะมาหาหมอที่รามาครับ
ผมอยากจะฝากอย่างที่ได้บอกไปตอนต้นนะครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลเราทำเพื่อพี่น้อง ประชาชนทุกท่านครับจากเหตุการณ์โควิดที่เกิดขึ้นมันทำให้ทุกคนต้องระวังแล้วทำไมเราต้องไปโรงพยาบาล จริงๆในการแค่ไปรับยา แค่ไปตรวจเจาะเลือด เรามีมาถึงใกล้บ้านท่านแล้วครับเราอยากเชิญชวนนะครับว่าจากนี้ไปเราไม่ต้องฟันฝ่าเข้าไปในเมืองรถติดเราต้องเสียค่าทางด่วนไปเราต้องเปลืองน้ำมันหาที่จอดรถไม่ได้เรามาพาราไดซ์พาร์คแห่งนี้สามารถทำให้ท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างน้อยสุขภาพจิตดีครับเพราะว่ารถไม่ติดเมื่อรถไม่ติดคุณมาที่ไหนก็มีความสุขครับคุณไปรถติดติดคุณก็จะบ่นกันในรถว่ารถติดจังเลยมาที่เราสิครับครบทุกอย่างครบทั้งสุขกายสุขใจขอเชิญนะครับขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารนะคะและการจัดกิจกรรมอื่นๆได้ที่ MBK Contact Center 1285 นะคะหรือที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage และก็ Instagram ของ Paradise Park ได้เลยนะคะ